สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเต้ยพิชยุทธนะครับในวันนี้จะมาชวนคุยหรือว่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับคู่มือการมาอยู่อาศัยหรือว่าการมาเรียนในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับจริงๆอาจจะเน้นไปที่คนที่จะมาเรียนต่อที่นี่มากกว่านะครับผมอยากจะทำเป็นซีรีส์ก็คือว่าเป็นหลายๆตอนเลยว่ามาก่อนมาเรียนเป็นยังไงบ้างมาอยู่อาศัยทุกอย่างดำเนินการไปเป็นยังไงบ้างที่ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างที่นี่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับข้อมูลที่ผมจะแชร์ในวันนี้นะครับผมกรุ๊ปเป็นคู่มือก่อนการเดินทางที่จะมาถึงที่เนเธอร์แลนด์ละกันนะครับผมกรุ๊ปมีอยู่ หก ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่ หนึ่ง คือเรื่องของวีซ่าอันที่ สอง เรื่องของเงิน ตั๋วบิน ของที่จะต้องแพ็คมาการมาหาบ้าน หรือว่า HOUSING ที่นี่ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของประกันนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของวีซ่านะครับ หลังจากที่เราได้การ accept จากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย มหาวิทยาลัยก็จะเริ่มดำเนินการ process สมัคร หรือว่าขั้นตอนของการแอปพลิเคชันทางด้านวีซ่าให้กับเรานะครับ อย่างของผมเนี่ย เมื่อมหาลัย accept แล้วเนี่ยนะครับ มหาลัยก็จะเริ่มดำเนินการขอเอกสารต่างๆ ส่งเมลมาที่เรา เราก็ส่งเอกสารทั้งหมดกลับไปที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งเอกสารที่ผมจะแชร์เนี่ย อย่างน้อยเนี่ยมีพาสปอร์ตแล้ว แต่อื่นๆเนี่ยขั้นตอนอาจจะมีการแตกต่างเล็กน้อยในแต่ละปีเรื่องเขาอาจจะมีการปรับระบบนะครับ ก็ไปทำตามเอกสารที่เขาบอกเนาะ อย่างที่สองที่ผมต้องทำก็คือว่าต้องไปจ่ายตังค่าทำวีซ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยูโรนะครับ วีซ่าที่เราทำนะครับจะเป็นวีซ่าชนิดระยะยาวเรียกว่า MVV วีซ่านะครับ ก็คือมีอายุ สาม เดือนว่างั้นเถอะนะครับ หลังจากที่เราไปโอนเงินเรียบร้อยส่งสลิปให้เขาเสร็จแล้ว เขาก็จะเริ่มดำเนินการ process วีซ่าให้กับเราจริงๆแล้ว แต่ว่าทีนี้กระบวนการขั้นตอนของมันเป็นยังไงบ้าง อย่างของผมเนี่ยครับที่มหาลัยเนี่ยก็จะมี International Office Student นะครับเขาก็จะดูแลประสานงานให้กับ International Student อยู่ หลังจากนั้นเขาก็จะมีหน่วยงาน Immigration Service Desk นะครับหรือ ไอ เอส ดี เป็นหน่วยงาน Immigration ของมหาลัยนะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยงานของทางเนเธอร์แลนด์เรียกว่า ไอ เอ็น ดี ผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่า process จะเป็นประมาณนี้ ก็คือมีหน่วย International Office เนี่ยคุยกับเราสมัครผ่านหน่วยของมหาลัยที่รวมทุกคนไม่ว่าจะเป็น International Student หรือเป็น staff ต่างๆ แล้วก็ส่งออกจากนอกมหาลัยไปยัง ไอ เอ็น ดี อีกทีหนึ่ง หลังจาก ไอ เอ็น ดี พิจารณาทั้งหมดแล้ว approve visa MVV ให้กับเรา ก็จะส่งเรื่องกลับมาที่มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยก็จะส่งกลับมาบอกเราว่า MVV Visa ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก MVV ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ย process ก็คือว่าเราจะต้องเอาพาสปอร์ตของเรานะครับที่ไทยไปที่สถานทูตเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยนะครับในกรุงเทพก็เอาพาสปอร์ตไปให้เขาเขาก็จะติดสติ๊กเกอร์ MVV Visa ลงในบนพาสปอร์ตของเรานะครับอาจจะไปรับอีกทีหนึ่งอาทิตย์ถัดไปหรือไม่กี่วันผมจำไม่ได้นะครับหรือให้เขาส่งไปรษณีย์มาก็ได้ เป็นอันจบกระบวนการขั้นตอนวีซ่าและเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยวีซ่าของเราเนี่ย MVV จะมีอายุ สาม เดือน เสริมนิดนึงคือว่าเราต้องไปรับที่เรียกว่า resident permit นะครับถ้าอยู่นานกว่านั้น ซึ่ง resident permit เหมือนเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของคนแบบเราที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็พกบัตรนี้ติดตัวได้เลยนะครับจริงๆเรียกว่าจะพกติดตัวแทน MVV Visa เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกอะไร legalize แล้วนะครับว่าเราอยู่ในเนเธอร์แลนด์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เอ่ออย่างที่สองเรื่องของเงินจริงๆณปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมากเลยในเรื่องของเงินที่จะเอามานะครับแต่ผมแชร์ผมว่าวิธีที่ผมใช้ก็คือว่า หนึ่ง แลกเงินสดจะแลกเงินสดตามที่แลกเงินในประเทศไทยต่างๆซุปเปอร์ริชสีเขียวสีส้มอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับอย่างที่สองคือผมเติมเงินหรือว่าแลกเงินมาในบัตรที่เป็น prepaid card นะครับตัวอย่างเช่น เอส ซี บี Planet หรือว่ากรุงไทย Travel Card นะครับซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยตอนนี้มีออกมาแค่สองตัวตอนที่ผมมาปีที่แล้วนะครับแต่ว่าหลังๆก็มีหลากหลายธนาคารเริ่มออกมาแล้วล่ะซึ่งสองตัวเนี้ยมากดเงินที่แบงค์นะครับที่ผมกดก็คือ เอ บี เอ็น AMRO นะครับธนาคารของเนเธอร์แลนด์ที่เนี่ยนะครับก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมผมก็เอา เอส ซี บี Planet กดปุ๊บก็ได้เงินยูโรออกมาซึ่งเป็นวิธีที่ถูกค่าธรรมเนียมไม่เสียด้วยซ้ำถูกในเรื่องของ rate อัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าเรากดแลกในมือถือได้ในวันที่ถูกนะครับเออหลังจากนั้นก็มาสมัครบัญชีธนาคารที่นี่นะครับบัญชีที่ผมสมัครก็คือของแบงก์ เอ บี เอ็น AMRO นะครับจริงๆมีหลากหลายแบงก์มากเลยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแต่ในเรื่องของการเปิดบัญชีนั้นเนี่ยจริงๆเราจะต้องมาถึงเมื่อมาถึงที่เนี่ยแล้วนะครับเราจะต้องไปรายงานตัวต่อ City Hall แล้วเขาก็จะให้เหมือนเลขประจำตัวที่นี่มาเขาเรียกว่า บี เอส เอ็น นะครับต้องมี บี เอส เอ็น ก่อนว่างั้นเถอะถึงจะไปเปิดบัญชีกับธนาคารได้โดย เอ บี เอ็น ที่ผมไปเนี่ยก็จะต้องโทรไปจองก่อนนะครับล่วงหน้าซึ่งช่วงนี้โควิดก็ไม่แน่ใจว่าคิวจะนานแค่ไหนนะครับก็หลังจากที่ได้บัญชีมาแล้วถึงจะไปทำธุรกรรมอื่นๆได้นะครับของที่นี่โดยการเงินทั้งหมดสรุปก็คือว่าผมก็ใช้บัตร เอส ซี บี Planet นะครับหรือกรุงไทย Travel Card ที่ผมมีเนี่ยแลกในแอปแล้วก็เอาบัตรไปกดเงินเอาเงินยูโรไปใส่เงินในบัตรที่เป็นแบงก์ของเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะว่าแบงก์ของเนเธอร์แลนด์ที่เนี่ยจะมีบัตรที่เรียกว่าเป็น Maestro นะครับไม่ใช่ Visa ไม่ใช่ Mastercard นะครับแต่เป็น Maestro ที่เป็น debit card นะครับที่เขาค่อนข้างใช้เยอะในประเทศเนเธอร์แลนด์เลยก็ว่าได้นะครับ ประเด็นที่สามเรื่องของเครื่องบินง่ายๆแล้วกันทุกคนน่าจะพอศึกษากันมาบ้างแล้วจริงๆก็มีบินตรงกับบินแบบ transit นะครับอย่าง ที จี ไม่มีบินตรงมาที่นี่นะครับก็จะเป็นอาจจะไป transit เอ่อปารีสหรือว่าเยอรมันก่อนเป็นต้นนะครับส่วนบินตรงก็จะมี เค แอล เอ็ม เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของที่ต้องเตรียมมาจริงๆที่แต่ละเมืองก็จะมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทุกเมืองเลยนะครับก็ว่าได้ของกินผมคิดว่าไม่มีปัญหาไม่ต้องเตรียมมาเยอะแต่ก็เตรียมมาบ้างก็ได้นะเผื่อโหยหาแล้วก็เตรียมมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เบื้องต้นถ้าเกิดกระเป๋ายังพอมีนะครับส่วนร้านอาหารเอเชียก็มีทุกอย่างที่เราอยากจะขนมาอย่างเช่นผงปรุงรสโลโบคันนออะไรต่างๆมาม่าน้ำปลาน้ำพริกพริกไทยพริกมีทุกอย่างในร้านเอเชียนะครับร้านเอเชียที่ดังของที่นี่ชื่อว่า Amazing Oriental นะครับซึ่งมีสาขาตามหัวเมืองใหญ่ๆนะครับลองไป search ดูก็ได้ถ้าเกิดใครจะมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อย่างที่ห้าเรื่องของ housing เรื่องของบ้านนะครับบ้านนั้นเนี่ยผมกรุ๊ปมันมีอยู่สองแบบก็คือแบบ furnish ก็จะแพงหน่อยก็คือมีเตียงตู้มีอะไรทุกอย่างให้พร้อมนะครับกับ unfurnished ก็จะถูกลงมาหน่อยก็ต้องไปซื้อของเอาเองส่วนใหญ่คนก็จะไปซื้อที่อีเกียหรือสั่งมาส่งที่บ้านนะครับประเภทที่สองคือว่าบ้านในมหาลัยนะครับหรือนอกมหาลัยซึ่งอย่างโกลเดนเกนเนี่ยมันก็ มีบ้านที่ co กับมหาลัยเหมือนกันแต่ว่า ตอนที่ผมมาเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงที่เปิดเทอมปิดเทอมอะไรเงี้ยมาช่วงอื่นๆ รอบของมหาลัยก็ไม่มีก็เลยต้องไปหาบ้านข้างนอกที่เป็น housing agency ต่างๆ บางคนก็ให้คำแนะนำว่าไป search ใน housing agency ของเนเธอร์แลนด์นะครับหรือสมัครตามเว็บหรือ search ตาม Facebook Group แต่ก็ต้องเขาเรียกอะไรพิจารณาแล้วก็ระมัดระวังดีๆนะครับพวกนี้อาจจะมีมิจฉาชีพก็เป็นได้ เรื่องที่ หก เรื่องของประกันเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมสมัครประกันที่ชื่อว่า เอ โอ เอ็น ไปนะครับ เพราะว่าส่งเมลไปถาม International Office ที่นี่เขาก็แนะนำ เอ โอ เอ็น มา แล้วก็มี เอ โอ เอ็น Netherlands ซึ่งถือว่ามันก็ง่ายครอบคลุม แต่ยังไม่เคยใช้ benefit ใดๆของประกันนะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าก็ตอนนี้ก็มีไว้ก็อุ่นใจนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะสมัครประกันที่ไหนยังไงดีเนี่ย ลองส่งเมลไปถามมหาลัยดูก็ได้ครับว่ามีประกันบริษัทไหนที่แนะนำบ้างนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดี ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมี หก ประเด็นเรื่องของวีซ่าเรื่องเงินแล้วเครื่องบินของที่เตรียมมานิดนึงครับเสื้อผ้าเบื้องต้นเตรียมมาก็ได้ครับที่นี่ก็มีค่อนข้างหลากหลายช้อปปิ้งนะฮะอาจจะหมดเงินไปกับช้อปปิ้งเยอะก็ได้ เรื่องที่ห้าถัดมาเรื่องของบ้านว่าไปแล้วเรื่องที่ หก ก็คือเรื่องประกันเสริมนิดนึงว่าถ้ารู้สึกว่าไม่รู้จะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ไหนก็อาจจะคอมเมนต์มาถามก็ได้เดี๋ยวผมจะช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะรู้ทั้งหมดหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามช่วยหาให้นะครับสำหรับน้องๆจะมาเรียนต่อที่เนเธอร์แลนด์นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เนเธอร์แลนด์นะครับจะมีสมาคมนักเรียนไทยในเนเธอร์แลนด์นะครับโดยมีแฟนเพจกับ Facebook Group นะครับแฟนเพจชื่อว่า ทีซานนะครับซึ่งย่อมาจาก Thai Student Association in the Netherlands นะครับมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็มีทั้งกลุ่มนะครับถ้ารู้สึกว่าเอออยากหาเพื่อนหรือว่ามีใครอยู่ในเมืองไหนมหาลัยไหนต่างๆในประเทศเนเธอร์แลนด์บ้างนะครับลองเข้าไปดูในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับโพสต์แนะนำตัวแล้วก็เอออยากถามหาอยากหาบ้านอยากแชร์บ้านอยากอะไรเงี้ยก็จะมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนไทยนะครับมาช่วยตอบลองเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้าไปสอบถามใน Facebook Group หรือเพจทีซาก็ได้นะครับยังไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าการมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์มันก็อาจจะมีการช่วงเปลี่ยนผ่านเล็กๆน้อยๆนะครับจากไทยมาเนเธอร์แลนด์ก็ยังไงก็คงจะปรับตัวให้ชินได้นะครับถ้ามีคำถามหรือมีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะมาช่วยดูและช่วยตอบให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับคู่มือฉบับการมาอยู่อาศัยหรือมาเรียนต่อที่เนเธอร์แลนด์จะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างติดตามชมด้วยครับไปเลยฮะสวัสดีครับ